ขอ ผมจะให้
ไอ้พม่าตรวจโรคบ่ผ่าน ซอนแสงนิมมาขอเรี่ยไรเงินส่งกลับบ้านว่าซั่นประมาณ2 ล้านวอน
แต่ไม่อยากจะบอกให้หลายคนรู้นะครับ ก็รู้แต่อาจารย์
อ๋อ
นะครับสองสามคน
ตอนนี้นักเรียนในห้องก็ยังไม่รู้
ไม่รู้ครับ
ก็คือจะเก็บไว้ใช่ไหม
ตอนนั้นเราก็คุยเรื่อง เขาก็คุยว่าอ๋อมีเงินเท่าไรมีเงินอะไรบ้างไหมก็เราก็ลองคุยดู
ครับ
แต่คนพม่าไม่มีตังค์
เอาในว่าประกันมาจากเขาว่าได้เขาไม่ได้ประกันมาจากสนามบินเหมือนกันเหรอครับ
ไม่มีครับ
ไม่มี
เขาไม่ได้จ่าย100,000เหมือนเราใช่ไหม
ไม่มี
แม่นอยู่ครั้งที่แล้วพม่าก็บ่มีซ้ำโฮมาครับ
เขาก็ต้อง รอจน เงินออกก่อนจะได้หักไปหรือว่าเก็บได้
เขาก็เลยเปลี่ยนที่ว่า400,000ไปหักในบริษัทเพราะว่าครั้งก่อนพม่าบ่มีเงินเลยคนไทยเตรียมมาจ่ายเขาก็เลยเฮ็ดคือกันไง ที่ว่าบ่หักเงินเฮา400,000น่ะเขาก็เลยเฮ็ดคือพม่าไง บัดนี้ชุดต่อมาก็เลยบ่ได้เอาเงินมา เท่าไหร่ท่าน100,000นะ ท่านให้100,000นะ2 ล้านนะครับ2 ล้านนะทั้งนั้น500,000นะ
จะผ่านนะครับ แล้วก็
คนละเท่าไหร่
ผมก็ไม่รู้ว่าเท่าไหร่
บ่แล้วแต่สิให้ไง
ก็แล้วแต่จะให้
ก็แล้วแต่ที่ให้ไงก็คนละ100เลย20 บาท มันที่ไปแลกเงินไทยได้บ่ล่ะ
ฮะ
ที่แลกเงินวอนได้บ่ล่ะ
ก็นี่ไง
โอ้เงินวอนบ่น่ะ
ให้มันแถมไปให้รู้ว่าพระเจ้าอยู่หัว
อันนี้ผมถ่ายวิดีโอครับผมถ่ายวิดีโอเจ้าให้เท่าไหร่
หมื่นกับ20 บาท
10,020 บาท2 ล้าน ให้เท่าไหร่ครับ
ให้มันรู้ว่าพระเจ้าอยู่
เออพูดอะไรใส่ห้องครับ
ให้
เอ้ย
เออ เอทับไว้
จำไว้ว่า
นี่ เดี๋ยว ครับ ขอบันทึกภาพหน่อยครับ
แต่อันนี้ที่จริงไม่อยากจะ
อ๋อไม่บอกครับไม่บอก
เฮ้ยเดี๋ยวเขาหาทางเองเอาหมดอ่ะเอาหมดอ่ะ
เออ
โอ้ลูกพี่ให้20,000
เงินวอนเงินวอน
เอาไปเถอะ
เออ
20 บาทด้วยเนาะ
ว่า20 บาทใช้ แต่เขาจะรู้ว่าเป็นคนช่วยเหลือ ก็รู้นะครับ
สิได้บริจาคเงินให้พม่าครับ นะครับ เดี๋ยวกันนะ เบิ่งหมู่กัน อันนี้ก็บริจาคเงินพม่าครับ เดี๋ยวผมบันทึกภาพไว้ครับ เดี๋ยวผมโพสต์ลงในกลุ่มแน่เนี่ยครับ อันนี้บริจาคให้พม่าสิได้เมียบ้านสามคน ซั่นว่า ตรวจโรคบ่ผ่านครับผม คนไทยนั่นแหละครับ ซอยพม่าครับเนี่ย ตะกี้มันมาตีเฮา มื้อนี้สิได้ตีบ่นะ ครับ เอา
สั่งไปสามคนครับ
โอ้
กองไว้แล้ว
500,000 เจ้า 500,000 ว่ะ
ต้องหัวหน้าใหญ่พี่ตัวผู้ไทยเบอร์
โอ้ มีแต่คนใจบุญเนาะ ครับ แจ้งยอดบ่ ครับ โอ้ ผมก็มีอยู่เท่าไหร่นะ หมื่นพุ้นนะ อาจารย์แจ้ง นับแจ้งยอดได้ไหมครับ เพื่อนอยากรู้ครับ ไม่ เพื่อนไทยอยากรู้ครับ
ก็เดี๋ยว
เอา 10 บาท อ๋อ วอน วอนว่ะ เอาเหรียญก็ได้ครับ เหรียญก็ได้
แต่ที่จริงไม่อยากจะเอาเหรียญ อ๋อ ก็เดี๋ยวผม ตอนนี้ไม่รู้ใช่ไหมครับ ผมจะให้กับอาจารย์นะครับ แล้วก็ผมก็ถามอาจารย์ว่าได้เท่าไหร่ก็ผมจะแจ้งให้ครับ
ครับ ขอบคุณมากครับ
สามขวดเออ
สุดยอดครับ สุดยอด คนไทยเฮาอ่ะ เอา บ่ทิ้งฮอดพม่าพุ้นน่ะ
แล้วก็อันนี้ขอไม่บอกกับคนอื่นนะครับ แม้ว่าเป็นอาจารย์เอิญด้วยนะครับ ก็รู้อาจารย์แค่สองสามคนเฉพาะเราคน โอเค ขอบคุณมากนะครับ
โอ้ หน้าตาคนใจดีครับเนี่ย ครับผม ครับ สรุปแล้วพี่น้องคนไทยก็บริจาคเงินซอยพม่ากลับบ้านสามคนเด้อครับเด้อ ตรวจโรคบ่ผ่านว่าซั่น เพิ่นให้กลับบ้าน เพิ่นมาขอบริจาคเงิน ครับผม นี่ละ มีแต่คนใจดี